สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official พ่อการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ย
มื้อเช้ามาหา
กูละปวดหัวกับตาคนนี้
ยังบ่มา อิหยัง
กูก็ปวดหัวกับกูคือกันล่ะ บักใดนะ บักใดนี่คือเว้ากูเว้ามึงแท้
ยังอีก
โอ้ยกูละปวดหัวกับตาคนนี่แท้กูก็ปวดหัวมึงล่ะ
เนี่ย
โอ้ยนะพ่อโอ้ยเรื่องต้นเป็นเรื่องธรรมชาติ
แม่นบ่
ดังแท้ นี่แหละคนที่ถือเลขมืออื่นพี่น้อง
ว่าหัน
อย่าลืมเด้อ สิซื้อ14กับ17มัก
ซื้อไปนี่
ฝากซื้อไปใส่มืออื่นพุ่น
<laughs> อ่ะ
ผมคอเลย
อ๋อเดี๋ยว พี่น้อง
ไม่ ไม่ต้อง
ฮะ โอ้ยส่ำนี้ล่ะ
ตั้งหาเก็บผักกระถินมากินแน่
อยู่ไส
บ่เอากระถินใหญ่นะเอากระถินหน่อย
อยู่มีบ่เนาะ พี่น้องผมมีแนวสิเอามาให้พ่อกานต์ชัยซั่นเดะวานว่าสิเอามาให้เลา แต่ เมื่อวานเลาบ่อยู่นั่นเด้ นี่
ได้แล้ว17แต่ไปโอ้ประมาณ17ก็ซื้อหนึ่งไปอยู่สองใบ
พี่น้อง
นั่นสิอ่านเอาการใส่ นี่
พ่อ
สุรินทร์ 03176920คือ
พ่อ ผมมีแนวมาให้พ่อ
นี่อย่าง
ให้พ่อเอาไปไว้ใส่บ้านพ่อ <laughs> บ่มีแนวให้พ่อเด้
อะไร
นี่
โอ
ตั้งใจให้เลยนะเนี่ย
้
ตั้งใจทำให้เลยนะ
ป๊าดขอบคุณลูกชายตันครับ
<laughs>
ป๊าดหนาก็ดูคือกันแท้หนาผัวคือกันแท้ ขอบคุณมากๆขอให้เฮงๆปังๆเด้ออยู่ดีไม่แห้ง
ครั บ นี่ได้บ่
สวยสวยสวย
<laughs> ตั้งใจวาดให้เลยนะเนี่ย
ตันวาดรูปให้พี่เลกบ่นี่
ฮะ บ่มี
14ครับ
<laughs> เสร็จเมื่อวานวาดเมื่อวาน
หวย14ครับ 07หวย14ครับนี่
<laughs>
นั่น ขอบคุณลูกตันครับวาดมาให้
เป็นไดพี่น้องผ่านบ่
สวยไหมพี่น้องสวยบ่
<laughs>
งามบ่พี่น้องถ้างามกดหนึ่งแน่1881สวยสวยสวย โอ้มันเก่งตัวอย่างดีบ่า
ขอบคุณครับ <laughs> นี่เอาไว้
พ่อการซื้อลอตเตอรี่49 เล่าให้ฟังนะครับ
พอดีให้พ่ อไปแขวน ใส่บ้าน ขึ้นบ้านใหม่
สวยสวย สวยมากเลยครับ โอ้ยพี่อะไรกดหนึ่งนะ งามงามงามเอ้าเฮงเฮงปังปัง ขอบคุณมากมาย
นี่เขาไปนี่
พากินส้มตำอยู่
หืม
ไอเล่มันสิมาตำ
เอามาตามกินอยู่นี่ดิ
ตดแตกออกแท่นึงนะ
<laughs>
คอยเบิ่งเจ้ามีความสุขอย่าซีเรียสพี่น้อง
เห็นบ่
ดูอะไรก็ช่างอย่าไปซีเรียสดูให้มีความสุข
ก็ปล่อยมันผ่านไป
ถ้าดูซีเรียสแล้วไม่ต้องดูนอนอยู่บ้านไม่ต้องดูให้เมียได้ผัวได้อยู่บ้าน ไม่ต้องเบิ่งไม่ต้องเบิ่งหยังเบิ่งซีเรียสไม่ต้องเบิ่งหยัง
<laughs> นี่
นอนหายใจถิ่มซื่อๆนั่น สวัสดีพ่อกานต์ชัย ข้อยไปอยู่ที่มขบอกกล้าทักเอาเงินให้อีหลาอ๋อ
อืม
ทักโลด ความสามารถเยอะพระเอกตันใช่ใช่ สวยมากผมว่ามันจะออก18แล้วแต่ดวงไผดวงข้อยสิซื้อ17กับ14พ่อกินทะลุจอเลยนะ
แล้วแต่ดวงว่ะ บุ้ย <laughs> อยากโตให้เราเขาเจ้าฟังบ่เด้อ
สิบ่กินทะลุจอจั่งใดแต่อันส่งข้อยก็เปียกนำ
<laughs>
โทรหาไอ้เล่มา
อยู่ผู้เดียวบ่น่ะ พี่ปอมแปมไปกรุงเทพบ่ มื้อเช้าโอ้ยเจ้าภาพมา เซ็นสัญญาแต่เช้า สอน จั่งใด <laughs> ทรงเงียบแท้ มันเป็นจั่งใด
มัน ถ้าบ่ย่างมันก็บ่เป็นหยัง
แม่นบ่โอ้พี่น้องแม่บุตร มื่นล้มครับเมื่อวาน
ผมจัดแล้ว1417 แจ๋ว
เซาไวๆเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะ
17นี่คาดว่ามันจะออกเพราะว่า เพิ่นใช้หนัง ค่ายออกวันที่17ไม่ธรรมดานะครับ บางทีเนี่ยเปิดวงปิดวงมันยังออกเลยนะ
แม่นบ่
ใช่
เบิ่งชัดๆเอาเห็นชัดๆนี
บางทีเปิดวงปิดวงยังออกเลย ผมกำลังกินข้าวเออว่าเป็นหยังดอก
่
ลูกๆกับหลานว่าสมใจ อย่างเนาะ ลูกๆกับหลานว่าสมใจบ่ยายไล่ใจดีมากครับอ๋อ
บรรยากาศยามเที่ยงครับพี่น้องยามเที่ยง
ยายไล่ใจดีอ๋อขอบคุณครับ
โอ้บรรยากาศ
แฮงเบิงแฮงม่วนไปหน้าครับ
เงียบสงบ
แม่น อย่าไปซีเรียสมัน
เบิ่งต้องเบิ่งให้ม่วนนะพี่น้อง
ยายไล่
เดี๋ยว
<coughs>
เออไคแน่อยู่ย่างได้อยู่
ขอบคุณครับ
อืม
เสียงตดพ่อกานต์ชัยชัดชัดที่แม่หน่อยเปิดใส่ลำโพง
เดี๋ยวปั่นกินข้าวแล้วบ่เที่ยงต้องกินยา
โอ้โห
ไล่อยู่เป็นหมู่
โอ้ เว้าแล้วคิดฮอดบอสกับซ้อ บ้างนะ ต้องระงับสติอย่าสติแตกอิหยังนี่
เบิ่งเก็บบักเขือมาให้แม่นใส่กิน
เว้าแล้วคิดถึงบอสกับซ้อบ้างนะ
ข้าวกรอบ
ต้องระงับสตินะอย่าสติแตก
อืม
อ้าว
เจ้านั่นแหละแตก
ก็นั่งเป็นหมู่
เจ้านั่นบ่มีสติ
<laughs> คอมเมนต์ไหมตอนนี้
แต่เขียนก็เขียนบ่ถูกอยู่ห่าแดกดัก
<laughs>
หือ
เจ้านี่ก่อนสิพิมพ์จะตั้งสติดีๆ
แม่นบ่
โอเค
ให้มันมีสติ ผลออดิชั่นออกผลออดิชั่นจะออกหลังจากหนังคายอ้อฉายนะครับให้มันเป็นวาระไป
แม่น
นะครับผมให้มันเป็นวาระไปหากสมมติเอาข่าวมาร่วมกันมันมั่ว
มันสิมั่ว
เพราะว่า ผมรู้แล้วนี่ว่าใครผ่านแล้วนี่ผมรู้หมดแล้ว แต่ผมยังไม่บอกเพราะให้มันเป็นวาระไป
แม่น
ให้มันหมดการโฆษณาคายอ้อแล้วก็วงสองต่อเนี่ยผมรู้แล้วเนี่ย แต่ผมไม่บอก
นี่
แล้วแต่
<laughs> ชอบชอบชอบแล้วอ่านคอมเมนต์มาก
หมานบ่ครับพ่อบ่ซื้อบ่ได้ซื้อ บอกหยังข้อยก็ฟังเบิด <laughs> เบิ่งเมื่อตัวอย่างขอบคุณครับขอบคุณครับตื่นเต้นจากคายอ้อคิดถึงพี่แมนจังเลยคิดฮอดคือกันสุดยอดครับพ่อกานต์ชัยติดตามตลอดครับผม แล้วแต่แล้วแต่ แมนบ่ล่ะแล้วแต่คือกันจ้าเรียกบอกว่าตากผ้าอยู่
โอ้โห
ประมาณ11คน ประมาณ11คนผ่านบ่จ้าน่าจะ8น่าจะผ่านประมาณ8แล้วนับมันก่อน1
อืม
2 3 4 5 6 7 8ฮะ
อันนี้วงสองใช่ไหม วงสองใช่ไหม
ไม่รู้ยังไม่รู้วง1หรือวง2
แล้วรวม แต่ว่ารายชื่อคนที่ผ่านมีประมาณนี้ใช่ไหม
ก็ไม่รู้ก็น่าจะผ่านประมาณ8คน
<laughs> ครับ ถ้าเบิ่งเอาพี่น้อง
ขายอ้อพันล้านแน่นอนขอบคุณครับพันล้านของกระไดรถอันอีนี่แล้ว
<laughs>
แอดมินขอไปใส่มือนอนมานี่ เบิ่งทุกคลิปครับบ่มีผ่านโอ้ขอบคุณครับใช่ใช่ก็แล้วแต่เหมือนกัน
นี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศเลยพอกานต์ชัยออกมาแล้วนะครับ
<laughs> น้องผู้ชายที่ปวดเยี่ยวเสียงน้อง
ฮะ <laughs> อ๋อ
โอ้อัน
<laughs> ผู้สุดท้ายแล้ว
โอ้ ยากอยู่ดอกเพื่อนนั้น
<laughs>
ย่ายฝนกำลังมากโอ้ไม่ที่นี่ไม่มีฝนครับแดด
แต่เมื่
แดดแบบเอา
อวานนั่นไหมเนาะเมื่อวานมาสองเทื่อนะครับ
แม่น
คิดดีทำดีนะครับผม สิ่งดีๆก็จะได้มา เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าขอบคุณคร
โอัเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนครับพี่น้องครับ
บบีบี ธีรพัฒน์ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะครับ พ่อด่าผมก็ดีใจคือเก่าขอบคุณครับ รอลูกสาวแต่งชุดสวยๆวันนี้คงจะสวยกว่าเมื่อวาน สวยกว่าวันเกิดนะวันนี้มันเป็นแบบว่า
วาระใหญ่
ธีมขาวอีกนะวันนี้ธีมขาวอีก
ชุดราตรี
ใช่ชุดราตรีนะครับวันนี้กินข้าวยังพ่อรอสักครู่เดี๋ยวจะกินส้มตำ มือตำยังไม่มาเลย
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
ก้าวยอดน้องฟิล์มเพื่อนในลา